มาแล้ว ว้าวว้าว ศรีบุญเรืองอีกวันนะครับ หลังจากที่ได้มือก่อนเท่ากับศรีบุญเรืองวันนี้มีไลฟ์สดค่ะ
คนหัวบ่เลย คนหัวบ่
<laughs>
เสียงว่า
คนหัวบ่
หัวหัวดี ผมเข้าไปเบิ่งทางข้างอยู่ว่ามันคนคือหัวครับ
หัวแล้ว วันนี้มีไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มีโชว์พิเศษด้วย
เสียงมาเต็มหลอด
นะ
บ่เต็มดอกร้องเพลงง่ายพอซ้อนบ่แซ่บบ่แซ่บ
อ๋อมันม่วนอยู่แหม
มันสูงเนาะ
มันบ่มันบ่แม่นนั่ง
เสียงบ่เต็ม
มันเสียงมันบ่เต็ม
อ่า
แต่ว่าพอฟังอยู่มันม่วนอยู่แหม
มันเป็นเสียงสั่นๆ
บ่เด้ธรรมดา ม่วนว่าซั่น
แต่ว่าซ้อเริ่มเสียงแหบแม่นบ่
เออบ่เราไข้แล้วเนาะ
เออ ใครนี่ใครนี่แล้ว
สิใครไปหน้า
อีพี่น่าสิร้องเพลงลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
อาด
อุ้ย
สิหนาวเลย
ม่วนเด้
ม่วน
ม่วนได้ยินเพิ่นเพิ่นอันนั้นอยู่น่ะ เพิ่นเฮ็ดดนตรีมาแล้ว
เอาเพลงนั่นดิสายลมเดือนตุลาให้สอบมาเตย
บ่ล่ะ
<laughs> ลมจากอะไรจะเอา
หน้านี้หน้าหนาว
ว่า <laughs> ลมจากคนอะไรจะ
ซ้อก็ร้องเพลงหน้านี้หน้าหนาว
อ๋อหมายถึงว่าเอามาบรรจุใส่เพลงเตยนะ เนี่ย
มันเป็นไอบ่ลงไหม ลองจังซี่เนี่ยร้องเพลงเสียงต่ำบ่ได้เด้นี่สิตาย
แม่น
ต้องร้องได้แต่เพลงซุ่มเสียงสูง
มันต้องได้พ่นข้อไว้ตลอดเนาะ
เสียงสูงก็บืนยากอยู่
สัญญาณอินเทอร์เน็ตวันนี้ไม่ค่อยดีนะคะ
สิว่าเจ้าของอั่นกำลังดีไปตลอดบ่แม่นเด้เนาะคน
อ๋อเราเราเฒ่าแหม
ว่าเจ้าของเสียงดีๆเดี๋ยวนี้อย่ามั่นใจว่า เห็นผู้อื่นเขาเจ้า แต่กี้ผมหัวล้อแย่ยิ้มหอบหืดบัดนี้มันเลยเป็นกรรมคือใดบ่
<laughs>
แย่ยิ้มเจ้าคือลำเจ้าคือลำลีเลียเอาคือลำบ่รู้เรื่องแต่ว่าเล่านะ
บาสิวะ
เจ้าคือบ่ หันใจอิ่มๆก่อนสักก่อนจังลำบ่ได้ไปบอกแย่นะ
อ่า
บัดเฒ่าเนี่ย
มันบ่ได้แหล้วยามเราลำเนาะมันบอกบ่ได้เดะ
มันเป็นหอบ
เออ
ลำไปลำไปเราบ่รู้เดะว่าตอนใดเสียงเราสิอันนั้น
นี่แล้วมันอาอายุเพิ่มขึ้นแล้วไปเจอนั่นเจอนี่บ่ได้พักผ่อนแม่นบ่
โอ้เจอฝุ่นควันอยู่ซุมื้อ อะไร ว่าส่งเสียง ไปแล้ว เสียงว่าท่านได้เต็มที่ปานใด สู้ต่อไปนะจ๊ะ
อายุหลายไปนำเสียงมันก็ล้าไปนำดอกคนก็ได้
<laughs>
ตอนแรกแรกมันก็ลำดีอยู่เดะ รู้เลยล่ะ